บ่เห็นเก่งคือเว้าเลยเนาะทุกคน ตอนนี้ผ่านไปประมาณเกือบสองอาทิตย์แล้วสำหรับหลายคนที่บอกว่าประกาศจับบ่าวน้อยปากเซประกาศแบนบ่าวน้อยปากเซที่ไปโกงเงินของยูทูบเบอร์หลายๆคนหั้นนะเนาะ คือคดีอยู่บ้านเฮาส่วนหลายมันจะบ่ค่อยแบบ ร้ายแรงหั้นนะเนาะแบบสิไปประกาศจับแหละ สิได้เลยหั้นนะหรือว่าเราไปแจ้งความแล้วตำรวจสิเฮ็ดเวียกให้เราเลย อันนี้มันมันเป็นไปได้ยากเนาะมันจะบ่คืออยู่ ประเทศไทยเนาะที่เราไปแจ้งความแล้วตำรวจเขาเจ้าเฮ็ดเวียกแบบ ไวแล้วก็เฮ็ดเวียกแบบด่วนเนาะมื้อนี้มีเรื่องสิมาเว้าสู่ฟังหน่อยๆหนึ่งคือข้อยเคยมีคดีเนาะกับคนงานของข้อยนี่แหละเนาะเพราะว่าข้อยเฮ็ดสวนเนาะช่องของข้อยเป็นช่องเฮ็ดสวน แล้วก็ มีช่วงหนึ่งหั้นน่ะเนาะทุกคนคือจ้างคนมาเฮ็ดสวนนำ แล้วก็เผอิญเขามาลักรถมาลักรถจักรข้อยนี่แหละเนาะ ก็สืบไปสืบมาก็คือ เป็นคนงานที่เฮ็ดสวนหั้นแหละเป็นคนที่ลักรถจักรหั้นนะ คือจ้างเขามาเฮ็ดเวียกได้ประมาณสองเดือนเนาะ ก็คือมีมื้อหนึ่ง รถจักรเสีย <laughs> รถจักรเสียแล้วบัดทีนี้รถจักรรถมอเตอร์ไซค์หั้นน่ะเนาะ รถจักรเสีย แล้วก็พอดีหาคนงานที่มาเฮ็ดเวียกหั้นนะ บ่เห็น เนาะพี่น้องก็เลยคิดว่าเออ ผู้นี้แหละบักนี่แหละที่มันมาเฮ็ดเวียกนำกูนี่แหละมันมา ลักเอารถจักรกูแล้วมันก็เมือบ้านเนาะ ก็เลยไปตามหา ไปตามหามื้อแรกก็บ่เห็น เนาะ ไปตามหามื้อแรกไปถามหาในบ้านนี่แหละเพราะคิดว่ามันต้องกลับบ้านเนาะมันลักอ่าเอารถเฮาแล้วมันต้องกลับบ้านก็เลยไปตามหาอยู่บ้านบ่เห็น มื้อที่สองเนาะ ก็เลยอ่าเอาเขาเอิ้นว่าพ่อบ้านนี่แหละเนาะไปหาพ่อบ้านไปหาอิหยังต่างๆให้ ประกาศให้ไปหาเนาะไปหาซอย ก็ผ่านไปประมาณ สองสาม มื้อเนาะก็ได้ยินข่าวดีคนโทรมาบอกว่าเอ้ยตอนนี้เห็นแล้วเด้อผู้ที่ อ่า เอารถจักรเจ้าหั้นนะก็คือแม่นแหละเนาะเป็นผู้นี้ หลังจากนั้นก็เลยเอาตำรวจเนาะเอาตำรวจไปจับ ก็เอาตำรวจไปประมาณ สี่ห้า คนนั่นแหละเนาะ คืออยู่บ้านเฮาส่วนหลายเขาเจ้าจะบ่ได้แจ้งความเลยถ้ามีปัญหาแบบนี้นะเฮาต้องไป ส่วนตำรวจเนาะอันนี้มันเป็นเคสของข้อยเด้อก็ต้องไปส่วนตำรวจหั้นนะเพื่อจะไปจับเอาคนร้ายที่ มันลักรถหั้นแหละเนาะก็เอาตำรวจไปประมาณ สามสี่ นายเนาะพอแต่มันฮู้โตมันก็ปบบักอะนะฮะเนาะมันฮู้โตว่าพวกข้อยอะนะสิไปจับเอามันมันฮู้โตมันก็พากัน ปบหนีเนาะหลังจากนั้นเอาตำรวจไปมื้อนึง ก็คือไปหาโตมันบ่เห็นเนาะแต่ทุกคนฮู้บ่การที่เราเอาตำรวจไปแบบนี้เขาเจ้าบ่ได้ให้ความร่วมมือเราในแบบ เออเราจะช่วยเหลือประชาชนเนาะ เอาตำรวจไปมื้อแรกก็เบิดเงินหลายล้านเติบเด้อเพราะว่าหนึ่งต้องได้เขาเอิ้นว่าให้เสียค่าค่าเสียเวลาของตำรวจหั้นนะเนาะให้เสียค่าเวลาแล้วเราก็จำเป็นต้องได้เลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำใส่สิค่ารถที่เราได้จ้างรถหั้นนะเพื่อจะเอาตำรวจเอาเขาเอิ้นว่านายบ้านแบบบ้านข้อยแล้วก็บ้านเขาที่จะพาไปจับโจรผู้นั้นหั้นนะ แล้วก็ไปหามันมื้อแรกก็บ่เห็นก็เสียเงินไปล้าๆเนาะก็เลยมื้อที่สองผ่านไปก็เลยให้ทางนั้นประสานว่าเออมันหลบหนีมันไปอยู่ไสหั้นนะก็เลยรู้ว่าเออมันหลบหนีไปอยู่บ้านเมียมันเนาะไปอยู่บ้านเมียมันไปอยู่นามื้อที่สองก็เลยพากันไปอันนั้นอีกพี่น้องพากันไปจับใหม่เนาะบัดทีนี้ไปบัดทีนี้เราก็ให้ทางทางบ้านพู้นแหละเนาะไปจับไปกักรถจักรหั้นนะไว้ให้เนาะแล้วก็พอดีเขาเจ้าจับไปให้แล้วก็จึงเอาตำรวจทั้งพี่เพื่อจะไปไปจับเอาโจรหั้นแหละเนาะก็จึงก็จึงได้แต่ทุกคนรู้บ่ว่ามันได้เสียเงินหลายๆอย่างหั้นนะบ่ว่าจะเป็นเราจ้างให้ตำรวจทั้งคนเฮ็ดเวียกแล้วก็จ้างให้นายบ้านเขาเจ้าเฮ็ดเวียกเนาะใส่สิค่านายบ้านเราค่าตำรวจอยู่บ้านเราอีกมันได้เสียค่าอิหยังหลายๆอย่างหั้นนะเนาะจนกระทั่งสามารถซื้อรถได้คันหนึ่งพู้นแหละเนาะอ่าก็เลยพากันคิดว่าเออถ้าจ้างตำรวจไปแบบนี้ซื้อรถคันใหม่มันสิได้รถคันใหม่คันงามกว่านี้ได้เพราะว่าหนึ่งเนาะหลังจากที่จับมันมาแล้วก็ต้องจ้างตำรวจเพื่อจะเอามันไปขังคุกไว้และหลังจากที่เอามันไปขังคุกไว้ก็ต้องเที่ยวไปไปเขาเอิ้นว่าไปแจ้งความไปดำเนินคดีต่างๆเฮ็ดอิหยังต่างๆเพื่อจะปรับใหม่มันแต่สิไปปรับใหม่มันมันก็บ่มีเงินหั้นนะเพราะว่ามันก็เป็นคนธรรมดานะเราก็เฮ็ดหยังมันบ่ได้แล้วก็เงินที่เราเสียไปมันก็เสียไปล้าๆนะทุกคนบ่ว่าจะเป็นการจ้างตำรวจเนาะการไปจ้างตำรวจอยู่บ้านจ้างตำรวจอยู่พู้นเพื่อจะไปจับโตมันเนาะเบิดเงินหลายหมื่นหลายหมื่นบาทหลายสิบล้านกีบหั้นแหละเนาะจนมันสามารถซื้อรถได้คันหนึ่งพู้นแหละเนาะเงินที่จ้างตำรวจก็เลยคิดว่ามันบ่คุ้มหั้นนะเนาะตำรวจอยู่บ้านเราเฮ็ดเวียกช้าเนาะคดีของบ่าวน้อยปากเซนี่มันก็คือกันหั้นแหละเนาะถ้าเราบ่เอาเงินไปจ้างตำรวจเขาเจ้าก็บ่ไปจับเขาเจ้าก็บ่สามารถดำเนินคดีอิหยังให้มันแบบมันได้ดอกเพราะว่าอยู่บ้านเราเฮ็ดอิหยังมันก็จำเป็นต้องได้ใช้เงินเนาะมันบ่คืออยู่ประเทศไทยที่ตำรวจเขาเจ้าเฮ็ดเพื่อประชาชนถ้าประชาชนเดือดร้อนไปแจ้งความเขาเจ้าฟ้าวแล่นเวียกฟ้าวดำเนินคดีหั้นเนาะแต่ว่าอยู่บ้านเราเฮ็ดอิหยังมันก็ช้าไปเบิดเนาะทุกคนเนาะคดีนี้ข้อยคิดว่ามันน่าสิบ่ไปไสมาไสดอกเพราะว่ามันเป็น คดีที่มันบ่ร้ายแรงเนาะ ถ้าบ่ใช้เงินนี่ก็คือสิบ่สามารถจับตัวของบ่าวน้อยปากเซหั้นนะมาดำเนินคดีได้ทุกคนว่าคือกันบ่เนาะ จั่งใดก็รอติดตามต่อไปแต่ให้ข้อยเดาก็คือ ทุกมื้อนี้เลาก็ยังเฮ็ดคลิปเฮ็ดช่องตามปกติ คือมันบ่มีหยังเกิดขึ้นแล้วก็มันบ่มีคำอธิบายหยังจากบ่าวน้อยปากเซเลยเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ รอชมต่อไปก็แล้วกันว่าคดีนี้มันสิไปฮอดไสเนาะ